สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveAutoXpress ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถและข่าวสารในวงการยานยนต์หากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveAutoXpress ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า รถกระบะยอดนิยมที่ครองใจคนไทยมายาวนาน โดยปีนี้มีการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ที่ดูแข็งแกร่งมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ที่เพิ่มความสปอร์ตและความปลอดภัย ล้อแม็กขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้เลือกหลากหลาย สีตัวถังใหม่อย่าง Sapphire Blue Metallic และ Ion Grey Metallic เพิ่มความพรีเมียมยิ่งขึ้นภายในห้องโดยสารปรับโฉมใหม่หมดจด เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม Paddle Shift ช่องแอร์แยกซ้ายขวาระบบเสียงจาก Kenwood รอบทิศทางเติมเต็มความบันเทิงขณะขับขี่เรื่องความปลอดภัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ใส่มาเต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันลื่นไถล ที ซี เอส ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งระบบเตือนการชนด้านหน้า เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม ทางด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้ง สอง ล้อและ สี่ ล้อเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมือง และออฟโรดรุ่น V-Cross ตัวท็อปของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมช่วงล่างแบบออฟโรดยาง All Terrain กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และ Terrain Mode ปรับตามสภาพถนนได้ทั้งแบบโคลนทรายหินหรือหิมะราคาของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ หกแสนสองหมื่น บาทไปจนถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ และเทคโนโลยีที่ได้รับสรุปแล้ว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่เหมาะกับทุกการใช้งานไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้งานหนัก ด้วยดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีที่ครบครัน ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveAutoXpress ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆรีวิว และโปรโมชั่นดีๆจากเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี